สวัสดีครับ ช่อง YouTube ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้พามาเที่ยวที่เกาะตามเกาะตามแก่ง มาหาปูหาปลาพี่น้องเอ้ย เออเนี่ยบรรยากาศธรรมชาติถ้าเราจะมามีโอกาสมีเงินมีงานนะ เออเราจะมาท่องมาเที่ยวเนี่ยที่ตามเกาะตามแก่งเราต้องมีโอกาสให้ตัวเองนะ เออคุณกำไรแค่มีเงินแล้วก็เราต้อง มีโอกาสเรามาท่องมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาธรรมชาติบรรยากาศ สวยๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เออที่เราจะมาท่องมาเที่ยวมาอยู่มากิน มาอยากธรรมชาติของบ้านเราเกาะยาว <laughs> อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา อ่า เนี่ยวันนี้เราก็มาหาปลาเนี่ยวันนี้มาหาปลา ได้ปลาประมาณ สองร้อยกว่าถ่ายไว้เนี่ย
แล้ววันนี้ได้ลงแล้วร้อยกว่าไทย
ได้ปลา ได้ปลาสองร้อยกว่าถ่ายวันนี้ได้ปลาสองร้อยกว่าถ่าย วันนี้พอทำงานเสร็จเรือจะวิ่งเข้าบ้านแล้วไม่มี ค่ำแล้ว วันนี้พอค่ำๆมามันเป็นคลื่นเป็นลม ธรรมชาติบรรยากาศของบ้านเรา สวยๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยดูเอาเอง ทำมาหากินทำมาหากินทำมาหาแดก วิ่งเรือเข้าบ้านไม่มีปลาได้วางทีหนึ่งได้สองร้อยกว่าค่ะ <laughs> ได้แล้ว ได้อยู่ได้กินได้บรรยากาศในธรรมชาติ ได้ปูได้ปลา เขาก็เรียกว่าปลาชิงช่าง <laughs> ของทะเลอันดามันเนี่ย ปลากระตาเนี่ยเขาก็แยกปลาชิงช่างเขาก็เรียก ภาษากลางเขาเรียกว่าปลากระตาภาษาบ้านๆพื้นๆเขาเรียกว่าปลาชิงช่าง <laughs> กระตาชิงช่างของเราได้อยู่ได้กินธรรมชาติ <laughs> คลิกเอ้ยคลิกคลิกคลิก โอเคดีคลิก นี่เออมาแล้วนะ <laughs> มาแล้วนะพี่น้องโน้อากาศบรรยากาศดีๆงามๆสวยๆธรรมชาติ <laughs> เอ เราอยู่ทะเลก็ไม่มีอะไรนะพี่น้องนะ จะถ่ายดูถ่ายชมให้แลให้ชมก็ดูทะเล <laughs> ก็เราลูกทะเลอยู่ในทะเลหาปูหาปลาก็ได้ปลามากก็ถ่ายทำให้ดู เออแต่ใครจะมาอยู่มากิน อ่าปลากระต่ายนี่มันก็ทำได้หลายอย่างครับปลาตังชิงช่างนี่ก็ทำได้หลายอย่าง เอ่อทอดก็ได้ แกงก็ได้ แกงใส่พุงปลาไตปลายำใส่มะม่วง ยำใส่อะไรก็ได้ทั้งนั้น กินกับส้มตำก็ได้ กินขนมจีนก็ได้ <laughs> กินได้หลายอย่างเป็นกับแก้มก็ได้ แหนมก็ได้ กินขนมจีนก็ได้แกงพุงปลาไตปลาใส่ได้หมดเลย อร่อยอร่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยของดีๆมันละ นี่ก็ เราตากแห้งแล้วเราก็เอาส่งประเทศนอกเลยปลาระดับนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท กิโลหนึ่งนะครับสองร้อยกว่าบาท แล้วเราก็ส่วนมากเราจะส่งแถวประเทศนอกแถวอินโด มาเลเซียบรูไนสิงคโปร์จีนไต้หวันไปทางนั้นแหละ ปลาเราได้เนี่ยไม่ใช่เรา เอ่อไม่ค่อยได้ขายในประเทศไทยเราเท่าไหร่เราส่งประเทศนอกทั้งนั้นเลย ส่งมาเลส่วนมากจะไปทางมาเล ก็ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมสับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามให้ด้วย <laughs> ช่องทำมาหาแดกนะครับ มือใหม่หัดใหม่ <laughs> สนับสนุนด้วยนะครับ